ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองด้วยความเคารพยิ่ง เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้มาพบกับรายการธรรมะวันพระ ทาง Facebook Live วัดพระธรรมกายสกอตแลนด์กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหารณภพ โชติลาโภซึ่งเป็นประธานสงฆ์วัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ ได้เมตตามาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับกราบขอบพระอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษานะครับซึ่งหลังจากที่ออกพรรษาแล้วเนี่ย เราก็จะมีประเพณีที่สำคัญนั่นก็คืองานบุญกฐินซึ่งเป็นที่รู้กัน อยู่ดีแล้วว่าหลังจากที่ออกพรรษาแล้วเนี่ย ก็จะมีแต่ละวัดเนี่ยก็จะได้จัดประเพณีงานบุญกฐินขึ้น ทีนี้ก็อยากจะรบกวนพระอาจารย์นะครับขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เล่าความเป็นมาของกฐินว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับให้ญาติโยมทางบ้านได้รับฟังกันครับผม
ครับ เจริญพรท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ก่อนอื่นที่จะไปเล่าถึงความเป็นมาของกฐินนั้นก็อยากจะเล่าถึงความเป็นมาของจีวรก่อน ในสมัยพุทธกาลเนี่ยตอนที่ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยออกบวชใหม่ๆ ก็ได้มีการนุ่งห่มผ้า ก็จะเรียกว่าจีวรก็ได้นะแต่ในสมัยนั้นน่ะก็จะเป็นผ้าที่นำมาจาก คนที่ทิ้งแล้วบ้างหรือว่านำมาจาก คนที่ละโลกไปแล้วบ้างนะ แล้วต่อจากนั้นมาเนี่ยก็ได้นำผ้าเหล่านั้นเนี่ยมาเย็บต่อๆกัน เย็บต่อๆกันแล้วก็นำไปซัก นำไปย้อมบ้าง แต่คราวนี้เนื่องจากว่ามันผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มาต่อกันเนี่ยมันก็ดูแล้วไม่เป็นระเบียบหนึ่ง แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือมี คหบดีบางคนเนี่ยก็ได้นำผ้า ที่มาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์แต่ว่าเป็นผ้าผืนใหญ่ คราวนี้พอผ้าผืนใหญ่มาเนี่ยพระภิกษุเอามาห่ม แล้วก็เอาไปซักตากเนี่ยก็จะถูกขโมย เป็นประจำ ดังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยมีดำริว่า น่าจะมีการตัดเย็บผ้าจีวรขึ้น โดยที่พระองค์เนี่ยได้ไปเห็นคันนาของชาวมคธ นะที่เป็น เรียงกันนะฮะเป็นเรียงกันเป็นบล็อกเป็นช่องๆเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะมีการตัดเย็บลักษณะแบบนี้ ก็จึงมีดำริ นะ กับ พระอานนท์เธอสามารถแต่งจีวรของพระภิกษุทั้งหลาย ให้มีรูปอย่างนั้นได้หรือไม่ พระอานนท์ก็ตรัสตอบว่า สามารถพระพุทธเจ้าข้า หลังจากนั้นพระอานนท์เนี่ยก็ได้นำไปออกแบบ แล้วก็ ตัดเย็บให้พระภิกษุได้ ห่มจีวร แล้วก็ได้นำมา แสดงให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ตรัสอีกว่าตรัสชื่นชมพระอานนท์ว่า ภิกษุทั้งหลายอานนท์เป็นคนฉลาดอานนท์ได้ซาบซึ้ง ถึงเนื้อความแห่งถ้อยคำที่เรากล่าวย่อ ได้โดยกว้างขวางจีวรจะเป็นผ้าที่ตัดแล้ว เศร้าหมองด้วยสัตราสมควรแก่สมณะและศัตรูไม่ต้องการ ตรงนี้จะหมายถึงว่าเมื่อจีวรเนี่ยมาตัดเย็บคือจากผ้าชิ้นเล็กๆมาต่อกันเนี่ย ก็ดูแล้วเนี่ยเป็นเหมือนจีวรที่ผ้าที่มีคนใช้แล้วนะที่ว่าเป็นเศร้าหมองเนี่ยก็เหมือนคนใช้แล้ว แล้วก็ศัตรูไม่ต้องการก็หมายถึงว่าก็ไม่มีใครอยากได้นะเพราะว่ามันเหมือนผ้าที่มันเป็นผ้าปะปะขาดขาดเนี่ยแต่ว่าการปะนั้นนะปะอย่างเป็นระเบียบนะเรียบร้อยเป็นคันนาเป็นคันนาซึ่งเขาเรียก ในจีวรว่าเป็นขันเป็นขันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สาเหตุของจีวรเนี่ยก็เริ่มต้นมาแบบนี้นะ
สรุปก็คือในสมัยก่อนเนี่ยผ้ามีราคาแพงใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า
ใช่ผ้ามีราคาแพง
เราเอาผ้าผืนใหญ่ๆมาเนี่ยพระภิกษุเมื่อก่อนก็มีผ้าผืนใหญ่มีคฤหัสถ์มาถวายปรากฏว่ามีโจรมาขโมยเพราะว่าผ้าราคาแพงนะครับทีนี้พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นท่านก็มีทรงพระปรีชาสามารถก็คือให้พระอานนท์เนี่ยไปทำผ้าให้เหมือนกับคันนาของชาวมคธในสมัยนั้นซึ่งพระอานนท์ก็ได้เอามาทำแล้วก็ไปถวายแด่พระพุทธเจ้าท่านก็ชื่นชมยินดีพระอานนท์
ใช่ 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 ใช่ถูกต้อง
นี่ก็คือที่มาของผ้าจีวรนะครับแล้วทีนี้เคยได้ยิน
ผ้าจีวร
เป็นพระไตรจีวรแหละครับพระไตรจีวรแล้วก็อติเรกจีวรนี่ครับเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
อ๋อ คำว่าไตรจีวรเนี่ยก็ไตรก็คือสามนั่นเองนะไตรก็คือสามก็คือผ้าสามผืน ผ้าสามผืนมีอะไรบ้างผ้าสามผืนก็มี สบงก็คือผ้านุ่งสบงจีวรก็คือผ้าห่มแล้วก็สังฆติ ก็คือปกติที่พระที่ประเทศไทย ในเถรวาทเนี่ยก็จะใช้ผ้าเอานะฮะแต่ว่าบางประเทศเนี่ยอย่างประเทศพม่าหรือว่าศรีลังกา ก็จะใช้คลุมหรือห่มอีกชั้นหนึ่งเนื่องจากว่ามันมีอากาศหนาวประเทศมีอากาศหนาวเพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าของพระภิกษุเนี่ยมี3ผืนก็คือผ้า สบงจีวรแล้วก็สังฆติเรียกว่าไตรจีวร ส่วนผ้าอดิเรกนั้นก็เป็นผ้า ที่เป็นผ้าสำรองนั่นเองนะการเป็นผ้าอดิเรกเนื่องจากว่าเรามีผ้าไตรที่เป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้าคลองผ้าคลองก็คือผ้าที่เราเป็นประจำน่ะเป็นผ้าคลองประจำน่ะ เสร็จแล้ว เมื่อเราไปซักเนี่ยเราก็พระภิกษุก็จะไม่มีผ้าไตรใส่ไม่มีผ้าจีวรห่มก็ต้องมีสำรองเอาไว้ก็คือเป็นอดิเรกจีวรนั่นเองสำรองเอาไว้ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย เมื่อมีผ้าสำรองเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยก็อนุญาตให้เก็บได้10 วัน คือภายใน10 วันเนี่ยต้องทำเขาเรียกว่าวิกัปนะวิกัปผ้าเป็นทำผ้าให้เป็นสองเจ้าของก็คือทำให้ผ้าเนี่ย เป็นมีพระภิกษุอีกรูปหนึ่ง มารับรองว่าเนี่ยผ้าผืนนี้ไม่ได้เป็นของท่านคนเดียวเป็นของพระภิกษุอีกรูปหนึ่งด้วยก็เรียกว่าวิกัป เมื่อวิกัปเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปหุบนุ่งห่มได้ก็เป็นผ้าอดิเรกจีวร
เอาละเมื่อเรารับรู้เรื่องราวของจีวรกันมาพอสมควรแล้ว ต่อไปก็จะเป็นช่วงสำคัญครับอาจารย์ครับก็คือกฐินครับอยากเรียนถามพระอาจารย์ครับถึงประวัติการรับผ้ากฐินมีความเป็นมาอย่างไรครับผม
การทอดกฐินนั้นน่ะเป็นประเพณีสำคัญของพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งนะ นิยมทอดกันในช่วง วันแรม1ค่ำ เดือน 11ก็คือหลังจากออกพรรษาเนี่ยจนกระทั่งถึง วัน ขึ้น15ค่ำเดือน12ก็คือวันลอยกระทงนั่นเองพูดง่ายๆว่ามีเวลา1เดือนนะฮะจากหลังจากที่ออกพรรษาแล้วจะเป็นวันทอดกฐิน ประเพณีการทอดกฐินเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล คือมีอยู่ในสมัยหนึ่งเนี่ยมีพระภิกษุจากเมือง ปาไถยรัฐนะปาไถยรัฐเนี่ย30 รูปนะเดินทางมากราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ในระหว่างที่เดินทางมายังไม่ถึงวัดเชตวันซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยประทับอยู่ ก็เป็นฤดูเข้าพรรษาพอดีนะ พระภิกษุก็เลยต้องหยุดอยู่ที่เมือง ซึ่งห่างจากวัดเชตวันเนี่ยไม่ไกลมากนักแต่ว่าเป็นเข้าพรรษาก็ไม่สามารถจะเดินทางมาได้ พระภิกษุนี้ก็เลยรออยู่นะอีกเมืองหนึ่ง คราวนี้พอออกพรรษาพอวันออกพรรษาเนื่องจากว่าพระภิกษุทั้ง30รูปเนี่ยมีใจจดจ่อ ที่จะเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างมากเนี่ยก็เดินทางนะเดินทาง ไม่หยุดเลยเดินทาง มาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน แต่ในระหว่างเดินทางนั้นนะก็ยังมีฝนตกอยู่ นะพระภิกษุเนี่ยก็ทั้งเปียก ทั้งเปื้อนไปด้วยโคลนตมนะที่ระหว่างเดินทางจีวรก็ขาดบ้างดูเศร้าหมองบ้าง เมื่อมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียบร้อยนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสถามถึงความเป็นอยู่เป็นสุขนะ ในระหว่างเข้าพรรษาเสร็จเรียบร้อยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ เห็นจีวรอันคร่ำคร่าของพระภิกษุทั้ง30รูปเนี่ย ก็ดำริว่า เราควรที่จะให้พระภิกษุเนี่ยมีการเปลี่ยนผ้าจีวร กัน ในช่วงหลังออกพรรษา ก็ได้มีการเริ่มต้นการทอดนะผ้ากฐินอนุญาตให้ ญาติโยมเนี่ยมาเอาผ้ามาถวายได้ในช่วงหลัง ออกพรรษานั่นเอง ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยนั้น
ครับแล้วก็กฐินเนี่ยทราบว่าเป็นกาลทานนะครับซึ่งเป็น มีหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวซึ่งจำกัดด้วยอะไรหลายๆอย่างนี่อยากจะทราบว่า
ใช่
มี วัตถุประสงค์สาเหตุที่เป็นกาลทานเนี่ย นะครับมีจำกัดด้วยอะไรบ้างครับอาจารย์ครับถึงจะเป็นกฐินได้ครับอาจารย์
ครับบุญจากการทอดกฐินเนี่ยเป็นบุญพิเศษนะ ที่ทำได้โดยยากนะ แล้วสาเหตุที่ทำได้โดยยากเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่ดังนี้คือ 1. จำกัดด้วยเวลานะคือต้องถวายภายใน1เดือนเท่านั้น ถ้าเลย1เดือนแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราจะไปทอดตอนปีใหม่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะก็ต้องช่วงตั้งแต่ออกพรรษา จนกระทั่งถึง วันลอยกระทงอ่ะพูดง่ายๆมันลอยกระทงมันสุดท้ายนะพอเลยไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แค่จำกัดด้วยเวลาก็คือภายใน1เดือนเท่านั้น จำกัดด้วยชนิดของทานนะ จะให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้นะไม่สามารถจะเจาะจงได้นะแต่ว่าพระภิกษุในแต่ละวัดเนี่ยก็ต้อง ระบุว่าจะให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เองแต่ว่าตอนที่ทอดเนี่ยไม่สามารถที่จะระบุลงไปว่าจะให้กับรูปนี้รูปนี้นะฮะ
ก็คือโยมนี่ไม่สามารถระบุได้
ใช่โยมไม่ระบุได้แต่พระภิกษุเนี่ย
แต่ว่าพระเนี่ยจะระบุว่า
จะไปเลือกกันเองว่าจะให้
ใครเหมาะสม
ใครเหมาะสมเหมาะสม
ครับผม
3จำกัดด้วยคราวนะ คือ1ปีเนี่ยวัดหนึ่งเนี่ยก็รับได้แค่ ครั้งเดียวนะกฐินไม่ใช่ว่าพอรับกฐินอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ารับอีกเนี้ยไม่ได้ก็รับได้ทีละครั้งแล้วก็ปีเดียวปีละครั้งเท่านั้นเองนะจำกัดด้วย คราวนะ จำกัดด้วยผู้รับนะผู้รับผ้ากฐินเนี่ยจะต้องเป็นพระภิกษุที่อยู่จำพรรษาครบไตรมาสก็คือครบ3เดือน3เดือนนั่นเองนะ จำกัดด้วยงานเมื่อพระภิกษุมารับผ้ากฐินแล้วจะต้องการกฐินเนี่ยภายในวันนั้นเลย นะกรณีที่พระภิกษุเนี่ยได้ เลือกแล้วว่าจะให้พระรูปนี้ รับปุ๊บก็ต้องการภายในวันนั้นเลยนะ
ครับแล้วก็แล้ว ความหมายของกฐินจริงๆนี่
อ๋อ
พื้นเพเป็นมาอย่างไงครับอาจารย์ครับ
คือคำว่ากฐินเนี่ยนะครับคำว่ากฐินเนี่ยแปลว่าสะดึงนะหมายถึงไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึง มีทั้งรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็รูปกลมเมื่อ ขึงผ้าให้ตึงแล้วเนี่ยก็จะนำผ้าอีกผืนหนึ่งเนี่ยมาต่อได้โดยง่ายนะเพราะว่าจีวรจำได้ป่าวว่าผ้าจีวรเป็นผ้าที่ต่อกัน ส่วนสะดึงเนี่ยก็เป็นทำให้มันตึงตึงเสร็จแล้วก็เอามาต่อกัน นะ ก็เป็น ความหมายของผ้ากฐิน ก็สรุปว่าผ้ากฐินเนี่ยโดยความหมายก็คือผ้าที่สำเร็จรูปมาจาก ไม้สะดึงนั่นเองนะ การทอดกฐินเนี่ยก็คือการเอาผ้าเนี่ยวางลงแล้วก็มีพระภิกษุเนี่ย สวด อุปโลกกฐินอปโลกกฐินแล้วก็สวดพเดียงสงฆ์แล้วก็สวดอปโลกกฐินแล้วก็ถึงจะอนุญาตได้ว่าให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งในการรับผ้ากฐิน
ทีนี้ญาติโยมก็อยากจะทราบถึงอานิสงส์ของกฐินนะครับว่าอานิสงส์ของกฐินที่ทราบว่ามีทั้งสองฝ่ายคือทั้งฝ่ายพระแล้วก็ทั้งฝ่ายโยมเองเนี่ยอยากจะทราบว่า
ครับ
อานิสงส์กฐินเนี่ยทั้งสองฝ่ายนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็อานิสงส์กฐินเนี่ยอย่างที่ว่านะฮะก็คือมีทั้งสองฝ่ายก็คือ ผู้รับก็ได้อานิสงส์ด้วยนะผู้ให้ก็ได้อานิสงส์ นะเป็นการทำบุญที่ไม่เหมือนใครนะไม่เหมือนใครเลยนะ ผู้รับเนี่ยนะก็คือ หมายถึงว่าคนที่รับผ้ากฐินนี่นะ ก็จะได้อานิสงส์โดยการ เวลารับผ้ากฐินแล้วเนี่ยพระรูปนี้ก็สามารถที่จะ ออกไปปฏิบัติธรรมนะออกไปปฏิบัติธรรมไป ในสมัยก่อนก็คงจะไปตามป่าตามเขาหรือว่าไปตามถ้ำเนี่ย โดยที่ไม่ต้องบอกลาก็คือไปได้เลยนะข้อหนึ่งไปไหนโดยไม่ต้องบอกลา นะ แล้วก็เที่ยวไปเนี่ยโดยที่ไม่ต้องถือผ้าจีวรให้ครบ3ผืนปกติเนี่ยพระภิกษุเนี่ยต้องถือจีวรให้ครบ3ผืน คือตั้งแต่ตอน ก่อนนอนแล้วก็ถึงตอนเช้าหรือบางองค์เนี่ยเอาผ้าจีวร ตากไว้ตอนกลางคืนพอใกล้รุ่งกุ้งเช้าเนี่ยก็ต้องไปเก็บมาเพื่อที่จะเอามาเป็นผ้าครองนะ เนี่ยถือว่าเป็นผ้าครองต้องถือ3ผืนแต่ว่าเมื่อได้รับ อานิสงส์ของการรับผ้ากฐินแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องถือ3ผืนถือผืนเดียวนะฮะถือผืนเดียวแล้วก็3ฉัน คณะ โพธนะขันชนะโพธได้หมายถึงว่าฉันภัตตาหารร่วมโต๊ะหรือว่าร่วมวงกันได้นะฮะ ข้อ4ทรงอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนาคือรับผ้าอดิเรกจีวรได้นะฮะ ข้อ5จีวรที่เกิดขึ้นนั้น จะได้แก่พวกเธอคือ หากได้จีวรมาเพิ่มอีกสามารถเก็บไว้ได้ใช้ไม่ต้องเข้าส่วนกลางก็หมายถึงว่าเมื่อได้จีวรจาก การถวายมาแล้วเนี่ยก็สามารถเก็บไว้เป็นส่วนตัวได้มันจะมีข้อจำกัดอยู่ว่า เก็บได้1 เดือนหลังจากกฐินนะฮะ ส่วนญาติโยมเนี่ย ก็จะได้อานิสงส์ก็คือนะฮะ หนึ่งก็จะเกิดมาในตระกูลที่ดีในตระกูลที่สูงมีสัมมาทิฏฐิมีกิตยศ มีชื่อเสียงที่ดีงามสอง จะเกิดมาโดยมีร่างกายที่มีลักษณะงดงามสมส่วน สามจะเกิดมามีผิวพรรณงดงามจิตใจแจ่มใสร่าเริงเบิกบาน สี่จะเกิดมามีทรัพย์สมบัติมากไม่ลำบากในการแสวงหาทรัพย์ ห้าเมื่อละโลกนะก็ไปโลกสวรรค์สุคติโลกสวรรค์ได้และข้อ6เนี่ยเป็นประการสำคัญก็คือถ้าเป็นหญิงเนี่ยก็จะได้ชุดมหาลดาปราสาทเหมือนนางวิสาขาแต่ถ้าเป็นชายเนี่ยเมื่อออกบวชเนี่ยก็จะมีจีวรในการ ออกบวชโดยที่เป็นพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าบวชให้เนี่ยก็จะเรียกว่าเอหิภิกขุเนี่ยอุปสัมปทาเนี่ย ก็ไม่ต้องไปแสวงหาจีวร เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดเนี่ยก็จะมีจีวรมานุ่งห่มเลยนะโดยที่ไม่ต้องไปแสวงหาอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่ ผู้ที่ถวายผ้ากฐินเนี่ยจะได้รับอานิสงส์
อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับ
ครับ
ท้ายที่สุดนี้ก่อนที่เราจะจากกันหลวงพี่ก็ มีสื่อดีๆเกี่ยวกับกฐินมาให้เราได้รับชมไปชมกันเลยนะ
ความหมายของคำว่าทอดกฐิน กฐินทาน คือการถวายผ้าให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้ได้ดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิและปัญญา ผ่านการอยู่จำพรรษาตลอดฤดูฝน ณ อารามใดอารามหนึ่ง นับว่าเป็นกาลทานอันยิ่งใหญ่ ย่อมก่อให้เกิดอานิสงส์มากมายแก่ผู้ทอดถวาย ดังที่จะนำมาเล่าให้ได้ทราบ แต่ก่อนที่จะได้ทราบถึงอานิสงส์ เรามารู้จักความหมายของคำว่ากฐินกันสักนิดหนึ่ง คำว่ากฐินแปลว่าสะดึง คือไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึง มีทั้งสี่เหลี่ยม บางครั้งก็เป็นรูปวงกลม เมื่อขึงผ้าด้วยสะดึงแล้ว จะทำให้เย็บผ้าได้ง่ายขึ้น แต่ในอีกความหมายหนึ่งนั้น หมายเอาผ้าจีวร ที่ถวายแก่พระสงฆ์ ที่อยู่ประจำอารามจนครบพรรษา คำว่าทอดกฐิน จึงหมายถึงการน้อมนำผ้าจีวร มาวางทอดลง เพื่อถวายแด่ภิกษุสงฆ์ มิได้เจาะจงแก่ภิกษุรูปใด เทศกาลทอดกฐินจะเรียกอีกแบบก็คือ ฤดูการเปลี่ยนผ้าใหม่ของพระภิกษุนั่นเอง โดยในอดีตกาล ยุคต้นที่พระพุทธศาสนาเริ่มบังเกิดขึ้น ผ้าที่ภิกษุได้มานั้น เป็นผ้าที่ไม่มีเจ้าของ หรือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว เช่นผ้าห่อศพในป่าช้า หรือผ้าที่เขาทิ้งไว้ตามกองหยากเยื่อ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะผ้าในยุคนั้นเป็นของมีค่า หาได้ยาก การที่ภิกษุแสวงหาผ้าที่ไม่มีผู้หวงแหน นำมาใช้นุ่งห่ม จึงแสดงถึงความสันโดษมักน้อย ของนักบวชผู้มุ่งแสวงหาความหลุดพ้น อีกอย่างหนึ่ง จะได้ไม่เป็นที่หมายปองของพวกโจร จะได้ไม่ถูกขโมยหรือถูกโจรปล้นชิงไป เพราะในสมัยนั้น เขารังเกียจผ้าปุปะหรือผ้าเก่าๆ ถือว่าเป็นผ้าเสนียด จึงไม่มีใครอยากได้ แต่มาภายหลัง ทรงอนุญาตให้พระภิกษุ รับผ้าที่คหบดีนำมาถวายได้ เนื่องจากหมอชีวกะได้กราบทูล เพื่อที่จะถวายผ้าแก่พระภิกษุ เพราะเห็นว่า พระภิกษุทั้งหลาย ท่านมีความลำบากในการแสวงหาผ้าเหลือเกิน รูปแบบของจีวรนั้น เกิดขึ้นจากดำริของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงชี้ให้พระอานนท์ แลดูคันนาของชาวมคธ และให้ออกแบบตัดเย็บ โดยใช้แผ่นผ้าหลายชิ้น นำมาเย็บต่อๆกัน เป็นขันคล้ายคันนา เพื่อให้เป็นผ้ามีตำหนิไม่มีใครอยากได้ พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติให้จีวร มี5 ขันขึ้นไป ส่วนจีวรในปัจจุบัน มี5 ขัน นับเฉพาะแนวตั้งเรียกว่ามณฑล ส่วนขันย่อยเรียก อัฐมณฑล จีวรที่พระภิกษุใช้สอยกัน ในสมัยก่อนนั้น จะต้องวัดแต่ละชิ้นให้ได้สัดส่วน แล้วก็ทำการตัดเย็บ และย้อมเอง ซึ่งเป็นเรื่องยากและลำบากอย่างยิ่งสำหรับพระภิกษุ โดยวัสดุที่ทรงอนุญาต ให้นำมาย้อมผ้าจีวรได้คือ 1. รากไม้ 2. ต้นไม้ 3. ใบไม้ 4. ดอกไม้ 5. เปลือกไม้ 6. ผลไม้ ซึ่งเมื่อเย็บเสร็จแล้วก็ต้องนำมาย้อม สีที่นิยมใช้คือสีเหลืองเจือแดง สีเหลืองหม่น หรือสีกลัก ส่วนสีที่ห้ามใช้ได้แก่ สีคราม สีเหลือง สีแดง สีบานเย็น สีแสด สีชมพู และสีดำ เมื่อเย็บและย้อมเสร็จแล้ว ก็ต้องอธิษฐานให้เป็นผ้าครองต่อไป แต่ก่อนจะนำมานุ่งห่ม ก็จะต้องพิจารณาผ้าเสียก่อน จึงจะนำมาใช้ได้ โดยเมื่อสำเร็จเป็นจีวรแล้วนั้น พระภิกษุท่านจะใช้สอย และเก็บรักษาเป็นอย่างดี เพราะถือว่าผ้าจีวรนั้น เป็นธงชัยของพระอรหันต์ เมื่อพระภิกษุ ได้ผ้าจีวรผืนใหม่แล้ว ส่วนผ้าผืนเก่า ก็จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น เช่น นำมาทำเป็นผ้าดาดเพดาน เมื่อผ้าดาดเพดานเก่า ก็จะนำมาทำเป็นผ้าปูฟูก หรือผ้าปูที่นอน ผ้าปูที่นอนผืนนั้นเมื่อเก่าลง ก็จะนำมาทำเป็นผ้าปูพื้น ผ้าปูพื้นที่เก่าแล้ว ก็เอามาทำเป็นผ้าเช็ดเท้า นำผ้าเช็ดเท้าที่เก่าแล้ว มาทำเป็นผ้าเช็ดธุลี และนำผ้าเช็ดธุลีที่เก่าแล้ว มาโขลกให้แหลก แล้วขยำกับโคลน เพื่อฉาบทาฝากุฏิ ดังนั้น ผ้ากฐินที่ได้ถวายพระภิกษุสงฆ์ไปแล้วนั้น ย่อมเกิดประโยชน์สูงสุด จึงก่อให้เกิดอานิสงส์แก่ผู้ทอดถวายมากมาย ส่วนประวัติการรับผ้ากฐิน และอานิสงส์กฐินนั้น มีความเป็นมาดังนี้ สมัยหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุชาวเมืองปาไถยรัฐจำนวน30 รูป เดินทางเพื่อมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่วัดพระเชตวัน กรุงสาวัตถี แต่เมื่อถึงเมืองสาเกตเท่านั้น ยังไม่ทันถึงกรุงสาวัตถี ก็ถึงวันเข้าพรรษาเสียก่อน จึงต้องเข้าจำพรรษาซะในระหว่างทางนั่นเอง ในระหว่างนั้น ภิกษุชาวปาไถยรัฐ มีใจระลึกถึงพระพุทธองค์ว่า เราแม้อยู่ห่างจากสาวัตถีเพียง6 โยชน์ แต่พวกเรากลับไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ ครั้นล่วง3 เดือนแล้ว ภิกษุเหล่านั้น ได้ทำการปวารณาซึ่งกันและกัน ในวันมหาปวารณา ในตอนนั้น แม้ออกพรรษาแล้ว แต่ฝนยังตกอยู่ พื้นดินชุ่มไปด้วยน้ำและโคลน ภิกษุเหล่านั้นรีบเร่งเดินทางเพื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ จึงทำให้สบงจีวรที่ท่านนุ่งห่ม เปียกบอนเปรอะเปื้อนและเปื่อยขาด กว่าจะเดินทางมาถึงพระเชตวัน ก็ได้รับความลำบากเป็นอย่างมาก เมื่อถึงพระเชตวันแล้ว ยังมิทันได้พักเลย ภิกษุเหล่านั้นก็รีบเข้ากราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งจีวรที่ชุ่มไปด้วยน้ำ เปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลน พระพุทธองค์ได้ตรัสถามภิกษุเหล่านั้น เรื่องความเป็นอยู่ และสุขภาพร่างกายว่า จำพรรษากันนะผาสุกดีอยู่หรือ ทะเลาะวิวาทกันบ้างไหมล่ะ อาหารบิณฑบาตพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ภิกษุทั้งหลายได้ทูลตอบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า จำพรรษาด้วยความผาสุก พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ ยังมีความพร้อมเพรียงกัน ไม่วิวาทกัน และไม่ลำบากด้วยอาหารบิณฑบาต พระพุทธองค์ทรงเห็นจีวรของภิกษุทั้งหลายเก่า และขาด จึงทรงมีพุทธานุญาต ให้รับผ้ากฐินได้ แต่ต้องอยู่ภายในระยะเวลาสั้นๆ เพียง1 เดือนหลังจากออกพรรษาแล้ว โดยให้ภิกษุที่ได้รับผ้ากฐินแล้ว ได้อานิสงส์5 ประการคือ 1. เที่ยวไปสู่ที่สงัด เพื่อแสวงหาที่ปฏิบัติธรรมได้ตามสะดวก โดยไม่ต้องบอกลา 2. เที่ยวไปได้โดยไม่ต้องนำผ้าไตรจีวรไปครบสำรับ 3. ฉันคณะโภชนะได้ คือฉันภัตตาหารร่วมโต๊ะ หรือร่วมวงฉันด้วยกันได้ 4. ทรงอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนา คือรับผ้าจีวรได้มากผืน 5. จีวรที่เกิดขึ้นณที่นั้น จะได้แก่พวกเธอ คือหากได้ผ้าจีวรมาเพิ่มอีก ก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้ ไม่ต้องเข้าส่วนกลาง นี้คือประวัติความเป็นมาของการทอดกฐิน และอานิสงส์โดยย่อ ที่เกิดแก่พระภิกษุผู้รับผ้ากฐิน จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มาทอดกฐินร่วมกันที่วัดพระธรรมกาย ในวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายน โดยพร้อมเพรียงกัน
เป็นอย่างไรกับสื่อที่หลวงพี่เอามาฝากในวันนี้ ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ผมก็อยากจะให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนญาติโยมได้มาร่วมบุญกฐินของวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์แล้วก็วัดอื่นๆที่อยู่ใน สหราชอาณาจักรครับอาจารย์ครับ
เริ่มต้นแต่วันออกพรรษาก่อนออกพรรษาคือวันที่2ตุลานะฮะ และทอดกฐินเนี่ยก็จะเริ่มในวันที่11ตุลาก็คือวัดพระธรรมกายลอนดอน11ตุลาคม วัดพระธรรมกายสกอตแลนด์17ตุลาคม วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล18ตุลาคม และวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์25ตุลาคมก็ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านเนี่ยไปร่วมบุญทอดกฐิน ทุกๆวัดเลยนะในสหราชอาณาจักรเนี่ยทั้ง4วัดให้ครบเลยนะอย่าให้ตกบุญเพราะว่ามีแค่ปีละครั้งเดียวเท่านั้น ถ้า เราพลาดครั้งนี้แล้วก็หมดแล้วปีนี้ก็ไม่มีแล้วนะก็ต้องไปรออีกทีหนึ่งปีหน้านะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะ
ครับวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณพระอาจารย์ที่ได้มาเมตตาให้ความรู้กับญาติโยมทุกท่าน
ครับ
วันนี้หลวงพี่ทั้งสองก็สมควรแก่เวลาแล้วก็คงต้องลาทุกท่านพบกันใหม่ในวันพระหน้าเจริญพร
เจริญพร